ต้องบอกเลยว่าโหพอมาเจอเลาส์เขาเนี่ยที่ประเทศเขาเลยนะฮะใหญ่มากครับใหญ่จริงๆแล้วก็มีของให้ทานนะครับเยอะไปหมดเลยนะครับมีให้เลือกหลากหลายแล้วก็เครื่องดื่มดีครับทั้งแชมเปญไวน์เอยถือว่าให้ของดีจริงๆนะครับ สวัสดีครับทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับแฟนคลับรายการ Wine with Gear นะครับวันนี้นะครับเกียร์กำลังจะเดินทางนะครับไปประเทศ switzerland นะครับแล้วต่อไปที่ประเทศฝรั่งเศสตอนนี้นะครับก็บอกว่าอยู่ใน lounge นะครับของสายการบิน Emirates ต้องบอกว่าที่ lounge เนี่ยมีสิ่งหนึ่งเลยที่คอไวน์พลาดไม่ได้เลยก็คือว่ามีแชมเปญ free flow นะครับซึ่งแชมเปญอันนี้เนี่ยไม่ใช่แชมเปญธรรมดาด้วยเป็นโมเอชาดอน ว้าวนะครับแล้วก็ยังมีของทานเล่นอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับโอ้โหชีสนี่ผมกิน ท้องระเบิดเลยนะครับทริปนี้นะครับผมจะมีลงไปที่ซูริกนะครับอินเทอร์ลาเกน เซอร์มาตเจนีวาเบอร์กันดี้นะครับเบอร์กันดี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับ domaine ทั้งสอง domaine เลยถามว่า domaine คืออะไรจริงๆก็เหมือน château ทางบอร์โดเขานะครับแต่เบอร์กันดี้เขาจะเรียกว่า domaine นะครับหลังจากนั้นก็จะมีแวะไปเที่ยวที่ดิสนีย์แลนด์ปารีสแล้วก็มีเข้าไปในตัวปารีสด้วย นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ถ่ายแบบสนุกสนุกแบบไปกันเองเหมือนไปเที่ยวกับเกียร์นะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามแล้วก็ enjoy นะครับ อีกรอบนะครับทุกท่านตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับบนเครื่องบิน Airbus เอ สามแปดศูนย์ ของสายการบิน Emirates นะครับเมื่อกี้ตั้งแต่ขึ้นเครื่องมานะครับ ก็มีการเสิร์ฟเครื่องดื่มนะฮะเมื่อกี้ เราไปดื่มกันที่ lounge มาแล้วเนี่ยโมเอชาดอนนะ ยังไม่สะใจนะครับบนเครื่องก็ยังมี free flow โมเอชาดอนอยู่ สุดยอดจริงๆเลยแล้วก็ที่นั่งนะครับมีมินิบาร์ส่วนตัวด้วยเนี่ยผมเอียงมาให้ดูข้างขวานะครับ โอ้นี่ครับแล้วก็พวก amenities ที่มาให้เป็นกระเป๋าก็ดูพรีเมียมอย่างมากเลยตอนนี้ก็เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับที่สนามบินดูไบโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บาร์นะครับของ Business Class Emirates นะครับสายการบิน Emirates ตอนนี้เนี่ย แอร์คุณแอร์นะครับก็กำลังจัดบาร์จะมีทั้งเครื่องดื่มหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มี snack มีขนมให้เราได้ ทานกันนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับ มีคนที่นั่งนะครับมีเป็นโซฟา สวัสดีครับ ตอนนี้เกียร์ก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินที่ดูไบแล้วนะครับ เป็นเวลาช่วงเช้าถึงที่สนามบินเนี่ยประมาณสักตีห้าหกโมงนะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโห พอมาเจอเลาส์เขาเนี่ยที่ประเทศเขาเลยนะฮะ ใหญ่มากครับ ใหญ่จริงๆ แล้วก็มีของให้ทานนะครับ เยอะไปหมดเลยนะครับ มีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะ เครื่องดื่มดีครับ ทั้งแชมเปญ นะครับ แชมเปญเอยไวน์เอยถือว่าให้ของดีจริงๆนะครับ แล้วก็โมเอนี่มีตั้งแต่อยู่เมืองไทยบนเครื่องบินยันมาถึงดูไบก็ยังมีนะฮะ ก็เติมกันมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงจะพาไปชมให้ดูนะครับว่า เราที่เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ตามกันมาเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้เราก็กำลังนะครับจะขึ้นจากดูไบ Airport นะครับ ต่อไปเพื่อที่จะไปที่ซูริก switzerland แล้วนะครับ พอขึ้นมาถึงนะครับที่ชั้น Business Class นะครับหรือชั้นธุรกิจเนี่ยก็มีแชมเปญมาเสิร์ฟอีกแล้วครับ แต่ช่วงนี้ไม่ใช่โมเอนะครับ ช่วงนี้เป็นวิวคลิกซึ่งเป็นอีกหนึ่งแชมเปญนะครับที่ดังเหมือนกัน นะฮะก็สำหรับเครื่องที่ขึ้นลำที่สองเนี่ยก็ผมว่าน่าจะเป็นเครื่อง เอ สามแปดศูนย์ แล้วก็มีการตกแต่งใหม่ที่สวยงามกว่าเครื่องตอนที่ผมขึ้นเมื่อกลางคืน นะครับ เดี๋ยวยังไงจะพาไปดู คร่าวๆนะครับ โอเคครับ ทุกท่านครับ ผมจะพามาดูนะครับ Entertainment ของ On Board ของ Emirates นะครับ มีอะไรให้ทำมากมายเลย นะครับ โอ้ดูดูหนังสิครับ มีอย่างเยอะเลยฮะ หนังทั้งหนังใหม่ หนังเก่า หนังที่ได้ award winning เนี่ย มีให้เลือกเยอะจริงๆ นี่ผมคลิกให้ดูทุกอย่างเป็น touch screen หมดนะครับ สุดยอดเลยไหมล่ะครับ จอใหญ่มากครับผม หูฟังนะครับ ก็เป็นหูฟังเนี่ยครับ อย่างนุ่มและหนา แล้วเป็น noise cancellation ด้วย ดีครับดี อุปกรณ์ entertainment นะครับ ก็สามารถควบคุมได้ด้วยเจ้า iPad ตัวนี้เลยครับ สุดยอดไหมล่ะครับ มีทั้ง iPad มีจอ touch screen นะครับ แล้วยังมีรีโมทนะครับ อยู่ฝั่งนี้ด้วย สามารถเล่นได้ทั้งเกม สามารถดูได้ทั้งหนัง มันมันเยอะมากเลยครับ อาหารเช้านะครับสำหรับ flight ที่จะไปจากดูไบไปซูริกนะครับ ก็จะเริ่มด้วยเป็น Continental Breakfast นะครับ มีครัวซอง มีผลไม้ มีโยเกิร์ตนะครับ แล้วเดี๋ยวน่าจะมี น้ำผลไม้มาเสิร์ฟต่อด้วย หลังจากทานผลไม้แล้วก็โยเกิร์ตของเราเสร็จนะครับ นี่ก็มี Meat and Cheese Platter มาเสิร์ฟต่อนะครับ Apple Juice มีกาแฟร้อน นะฮะดูดีมากๆเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มต้นด้วย starter ของคอร์ส ที่สองนะครับ บน flight จากดูไบไปซูริกนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ย มีทานอาหารเช้าแล้วผมก็ได้พักผ่อนหลับไปสักงีบละแล้วตอนนี้ก็ได้ตื่นมาอีกรอบนะครับ พร้อมกับนี่เลยอาหารแนวอาราบิกนะครับ เดี๋ยวต้องลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง ที่เราเห็นเนี่ยก็น่าจะมีเป็นฮามาสนะครับ แล้วก็มีถั่วนี่มีถั่ววอลนัทด้วย มีแป้งเดี๋ยวต้องกินด้วยกันนะครับ ก็ได้เรื่องนะครับสำหรับ มื้อนี้เนี่ย เป็นไวน์ขาวนะครับทำจากองุ่นพันธุ์ชาโดเน่นะครับ จากเบอร์กันดี้นะครับเมอร์โซลนะครับ Premier Cru ของลุยส์ลาตูนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะลองชิมกันดู ผมว่าน่าจะเข้ากันได้อยู่ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยไวน์ตัวนี้น่าจะมีรสชาติของพวก citrus นะครับอ่า brioche buttery เนี่ยน่าจะสามารถตัดกับอาหารจานนี้ได้ดีเลย โอเค เราก็มาพบนะครับกับ main course ของเราในมื้อนี้นั่นก็คือ fillet นะครับ fillet of beef นะครับ ย่างหอมๆ แล้วก็จะพลาดไม่ได้เลยที่เราต้อง match กับ นี่เลยครับไวน์แดงนะครับ ต้องบอกว่าไวน์แดงอันนี้เนี่ยเป็นไวน์แดงของ Chateau Ricou นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ซึ่งเป็น Grand Cru Classé นะครับ ฝั่งจากเซนอมิยอง ซึ่งเซนอมิยองก็คืออยู่ right bank ของทางบอร์โดนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่า เจ้าไร่เนี่ย ออยู่ติดข้างๆนะครับกับชีวบลองเลย แล้วไร่นี้เนี่ยผลิตไวน์ได้ดีขนาดปี สองพันสิบห้า เนี่ย owner นะครับของเพทรุสซึ่งเป็นหนึ่งในไวน์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ มีการมาซื้อหรือมา take over ไปเลยซะทีเดียว นะครับ ก็ต้องบอกว่ารสชาตินะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรสชาติที่ค่อนข้างจัดจ้าน แล้วก็มีทานินที่ค่อนข้างสูงเนี่ยสามารถตัดเข้ากับเนื้อแดงเนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองชิมดู นี่ครับ แล้วท้ายสุดเราก็ต้องตบด้วย จบด้วยนะครับ ช็อกโกแลตเค้กกับสตรอเบอรี่หวาน น่ากินจริงๆเลย เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาเที่ยวกันแถวทุนนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวขึ้นเรือกันไหมนะฮะเหนื่อยจริงครับ เดินขึ้นมาสูงมากเลย